จัดไป หยุด
แดดทิ่มตา
2 คะแนน
โทษโทษโทษไม่มีคนเลย กำลังจะฟาดเบรกคู่เลยไม่น่า
เออ เตรียมวิ่งอะ คิสโพ สวยไปตั้ม
ยศดีโอ้ยเบาเบา
เอาออกกล้องแล้วยิงหน้ากล้องนี่สกายฮุก
ยศไป
วิว ลาเมโลบูม พี่ตั้มว่าง2 คะแนน
ไม่ถึง ไป ไป
ลาเมโลบูม อ้าว
ไม่หวานแล้ว
ซับ ตูตูตูดูดู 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 ลาเมโลบูม
โอ้ย sorry ผิดเอง
ไอ้ เอามาถามชื่อแล้วเบอร์โทร
เสื้อดำหนีแล้ว ไปไป
ถ่ายให้เธอ
ติดเลยนะติดเลยนะ
ลาเมโลบูม ลาเมโลบูม
ไม่ถึง
เฮ้ย
ถึงไป บอกอีกแล้ว
บอมบอม
นอตมี
เงี้ยว
โอ้โห
ไม่ศพ เอ้ย
มาแล้วมาไปไป
อู้ โทษพี่แหยงแหยง
เอาไป
แหยงแหยงโทษ
โทษไม้โทษ คะแนนก่อน เท่าไหร่11แล้วเหรอ
9 9
แต้มมา แต้มก่อน
ร้อนไป ไม่ถึง
ไอ้จังหนม
ไป
เบา ไปแล้วหลุดเลยขึ้น
เกมเซตจ้า เฮ้ยสัน
ไป สองแล้ว
ตบ
เฮ้ย ดู
<laughs>
กู ไอ้เหี้ย กูตาย เข้ามืออีก
เกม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 